Cash Mania มาแล้วนะครับสล็อต พี จี ใหม่ล่าสุดครับผม มาเอาทุนแปดร้อยครับวันนี้ครับเล่น bet ห้าบาทกันไปก่อนครับสนุกกับ สล็อตเกม Cash Mania ครับปั่นให้ได้ตังค์ครับผมวันนี้ครับ มาในรูปของแบงค์แคชนี่เลยครับ ยี่สิบสี่คูณเข้ามาทันที มาแบงค์ร้อยมาแล้วครับอืมครับลุกวินกันเข้าไปนะครับจังหวะนี้ เมกาวินก็มา สองห้าศูนย์ครับโอ้โหเล่น bet ห้าบาทมา ยี่สิบสี่คูณครับโอ้โหคูณสองสิบกันเข้าไปแล้ว
Yeah, Cash Mania!
แล้วก็อืมอีกแล้วไปครับยี่สิบสี่คูณของเราครับอือ ตกปุ๊บเข้าปั๊บมาอีกแล้วคูณยี่สิบ
Cash Mania.
แจกระดับแบบ super mega win เลยครับโอ้โหคูณยี่สิบกันเข้ามาแบบนี้ครับ มาโหดมาปังอะไรขนาดนี้ครับนี่ครับแบงค์อะไรครับ มาเล่นแบงค์ต่อไปครับ แตกหรือเปล่าครับแบงค์โอ้โห ต้องปัดมาแล้วครับโอ้โหธนาคารมาครับแรกก็แบงค์สิบนะฮะโอ้โห ธนาคารมาอีกแล้วครับแบงค์ร้อยไปเลยครับแบงค์ร้อยไปห้าสิบบาท และธนาคารมาดอกนี้ครับโอ้โหเท่าไหร่ครับ เล่นเบ็ดห้าบาทได้น้อยจังเลยครับผมเหลือมาสิบนะครับ และ ขึ้นไปโอ้โหปั่นไปเลยครับเก้าร้อยแปดสิบ โอ้ยกำไรมาพันกว่าบาทแล้วทีเดียว เพิ่ม bet เล่น bet สูงเลยครับผมนี่ฮะเล่น bet ยี่สิบให้ดูกันไปเลยครับอ้าวแตกแล้วก็แตกมาแล้วครับคูณสองอือหือ โอ้ยคูณสามครับ หกสิบอือหือนะปั่นไปเลยครับ bet ยี่สิบครับ ว่าไงธนาคารตกลงมาโอ้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มาดูว่าเกมนี้ Cash Mania ครับจะแจกเยอะมากแค่ไหนโอ้โหคูณสามสิบเมื่อกี้เกือบแตกแล้วไหมล่ะครับผมโอ้โห
Cash Mania.
ไม่น่าเชื่อครับเรายังไปปั่นกันต่อ ปั่นไปแบงค์ร้อยมาแล้วครับโอ้โหสิบห้าไม่ธรรมดาจริงๆครับโอ้โหแตกไวเหลือเกินครับ อย่างนี้นะครับโอ้โห หลักพันมาให้เราในตัวเลยครับ สำหรับซุปเปอร์เมกาวินสามพันบาท โอ้โหโหดจริงครับสำหรับค่ายสล็อตพีจีครับเกมนี้ออกมารูปแบบของสล็อตปั่นเหมือนกดตู้ เอ ที เอ็ม อะไรอย่างนั้นเลยครับนี่ครับปั่นแป๊บเดียวมาแล้วครับสี่ห้าพันง่ายๆเลยครับ นี่เพิ่ม bet สูงๆให้ดูกันไปเลยครับนี่ครับกำไรเรามาเยอะแบบนี้ครับเล่น bet สูงกันไปเลยครับจัดไปเลยครับคูณสองแบบนี้ และคูณสามสิบมาแล้วไงครับเนี่ยโอ้ หกพันบาทเลยทีเดียวครับโอ้โหคูณสามสิบครับมาแล้วครับหมื่นแตกกันเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยครับ นี่ครับจัดไปร้อยไปเลยครับผมนี่เล่นให้น้องดูครับพี่พี่ครับเดียวเดียวนี่ ดูครับเอา มีการขึ้นฟรีสปินด้วยครับโอ้โหคูณห้ากันไปครับสองห้าสิบไม่ค่อยมีอะไรกันมากเท่าไรเพราะเราเล่นเป็นละร้อยครับ มาแล้วยังลุ้นกันต่อโอ้โห และปั่นมาครับ ยังไม่ติดครับรอติดสักหน่อยครับคูณสามโอสามสิบบาทก็มีครับเล่นเล็กร้อยครับโอ้ยน้อยเกินไปเปล่าครับพี่พี่ อ่านี้ครับต้องแบงค์ห้าสิบห้าไปเลยครับห้าร้อยและคูณสิบห้าดอกนี้ครับมาดูกันครับแบงค์ร้อยคูณสิบห้าจะจบกันที่เท่าไหร่ เอา ครับโอ้ยสามพันมาตากันไปแล้วครับวันนี้โอ้สี่พันห้าพันก็ไม่ได้ครับซุปเปอร์เมการะดับเจ็ดหนึ่งร้อย คูณสิบห้ากับแบงค์ร้อยเข้าไปครับหมื่นห้าพันเลยทีเดียวโอ้จริงๆครับในสล็อตพีจีครับพี่ๆครับสำหรับ Cash Mania เกมนี้ ลองกดเข้าไปเล่นกันได้เลยครับผม